ก่อนวันงานจะมีการจัดประลัมพิธีและมีการไหว้ตีนศาลเพื่อให้เหล่าวิญญาณสัมภเวสีมารับเครื่องเซ่นไหว้จะได้ไม่ต้องไปยุ่งกับเครื่องบวงสรวงที่อยู่บนประลัมพิธี
สาธุวสาธุอิติปิโสโสกนาทังพุทธังเบอร์ธัมมังเบอร์สังฆังเบอร์จะขอเบอร์พระเทพเบอร์พระชัยศรีแสงทิพย์แสงธรรมประทีปมงคลพระทรงสถานรั่งทางพุทธังมหาธาตุเบอร์
การไหว้ครูเทพเป็นการขอขมาต่อครูทั้งหลาย ที่ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้ และยังมีความเชื่ออีกว่าเป็นการเพิ่มความเป็นสิริมงคลให้กับตัวเอง
ละพุทโธสัมภาชิตายาโนธัมโมโรกตโรวโรสังโฆมัคคะระโท จะอิเจตังลัตตตยังเอตสานุภาเวนะสัพพทุขาอุปทวาอันตรายาจะนาสันตุสัพพโสถีพระวันตุเมลัวสามลาขึ้นถวายการบูชา สาธุวันทานิตังเทระจักตารังโห
วันนี้เป็นวันไหว้ครูใหญ่ประจำสำนักนะครับผม
อืมแล้วไหว้ครูใหญ่เนี่ยครับมันแตกต่างจาก ที่อื่นยังไงฮะ
คือด้วยสำนักอาจารย์ศรีราชหมื่นยันเนี่ยจะมีศาสตร์ทั้งศาสตร์ไทยโบราณกับศาสตร์ของฮินดู
อืม
เขาก็เลยแบ่งว่าช่วงเช้าเนี่ยจะเป็นศาสตร์ของการบารมีเปิดไหว้ครู แล้วก็ช่วงบ่ายเนี่ยจะเป็นการโซฮา บูชาครู ในสายของพราหมณ์ฮินดู
อืม
แล้วก็ช่วงหัวค่ำเนี่ยก็จะเป็นการครอบเศียร ครูกันนะครับผม
นะโมพุทธายะ พระพรหมอยู่เกล้าพระอินทร์อยู่เกล้าครูอุปัชฌาย์อาจารย์พระคุวา สุนันโต ภูมิสวนกาโลอะยัมบดาน ตา เทวสกาโล อะยัมบดาน ตา
สิ่งใดที่ลูก ล่วงเกินไป กายกรรมสามวจีกรรมสี่มโนกรรมสาม ด้วยกรรมอันหนึ่งอันใด อันน่าติเตียนก็ตาม ที่ข้าพเจ้าได้กระทำ ต่อบิดามารดาพระอรหันต์ในบ้าน สักการะองค์ครูบรมครูในวันนี้ และได้มีครูมนุษย์ครูเทวดาที่อยู่เบื้องหน้า คือพ่อพราหมณ์ฉลองจารกัณหา ซึ่งเป็นบรมครูใหญ่ ผู้เปิดทุกสิ่งทุกอย่างให้ลูกมีวันนี้ 10 กว่าปีมาแล้ว ที่พ่อได้ประกอบพิธีการ บวงสรวง กับลูก เปิดชีวิตใหม่ให้กับลูกทุกทิศทุกทาง ในวันนี้มงคลเลิกงามยามดี ในนามของญาณบารมีปู่เจ้าศรีพรหมโลก และปู่ศรีพรหมยาน ขอถวายการสักการะไม่ว่าจะกระทำสิ่งใด ทั้งต่อหน้าและหลังก็ดี ลูกขอขมากรรม ขออโหสิกรรม ขอพ่อจงโปรดรับและรับการขมากรรม ลูกและทีมงานของลูกทุกๆคนในครั้งนี้ด้วยเถิด
รับแล้วขออวยชัยให้พรแก่คณะผู้มีศรัทธา ลูกเต้าเหล่าหลาน ย่างกายเข้ามาสู่ยังณเดือนสิงหา และคล้ายวันเกิดของลูก ขออำนาจบารมีบรมครู จงได้นำพา ลูกหลานท่านไหน ที่มีศรัทธาเลื่อมใสเกินร้อย ขออำนาจบารมีบรมครูจงอนุเคราะห์ปกปักรับรักษา ลูกหลานท่านใดที่ได้ทำภารกิจการงานอันใด ขอจงสมจิตสมใจสมเจตนา ลูกหลานท่านใดที่ยังบารมีเหลือน้อย ขอฝากให้ลูกหลาน จงได้เท่ากันสมปรารถนา สิทธิยังกาลันโต สิทธิอันใดที่ท่านปรารถนาอยากจะได้ ขอบารมีขององค์ญาณใหญ่จงได้นำพา ประทานพรให้สิทธินั้น จงไหลเข้าประทับรับรักษา ยังณเกสาโลมาณขาทันตาตะโจ ของแก่ท่านทั้งหลาย สิทธิยังกาลันโต สิทธิยังกาลันโต สิทธิยังกาลันโตจงตกเป็นของลูกหลานทุกท่านเถิด ด้วยอำนาจบารมีของญาณ ขอผ่านไปหา ท่านใดที่เป็นกายถ่ายทอดให้กับดวงญาณของฝ่ายใด ขอองค์ญาณท่านจงได้นำพา ประทานพรให้กับลูกหลาน ที่พากันมาไหว้ พากันมากราบในวันนี้ให้สำเร็จผลสมปรารถนา ทราบไหมว่า ภายในช่วงสิ้นปี 66 จะมีเหตุการณ์บ้านเมืองตกลงมา ตรงกันข้ามกับดี และย่างเข้าสู่ระหว่างช่วงเดือนเมษาของปี 67 จะมีเหตุสิ่งหนึ่งเข้ามาเพื่อให้ได้เป็นหลัก เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ใครที่ทำมาหากิน ยังประสบผลยังไม่ได้สมใจปรารถนา รอสักหน่อย รอให้เหล่าองค์ญาณท่านได้เมตตา ถ้าลูกหลานได้กระทำตามที่ได้กล่าวมาแล้วไซ ไม่เกินสิ้นเดือนนี้ไม่เกินสิ้นปีนี้ขอให้ลูกหลานจงสำเร็จผลสมปรารถนา ปรารถนาสิ่งใดไว้โดยเฉพาะทรัพย์สินเงินทองก็ขอให้ลูกหลานจงได้เมตตารับกันตั้งแต่บัดนี้เดือนนี้ไม่เกินปีนี้กันทุกท่านทุกคนซะด้วยเถิด
พานไหว้ครูของอาจารย์สำนักอาจารย์เถระหมื่นยันนะฮะ ในพานไหว้ครูเนี่ยก็จะประกอบด้วยดอกไม้ แล้วก็จะมีหมากครูนะครับ ส่วนที่ข้างบนที่เป็นมะพร้าว แล้วก็มีเนี่ยก็คือไว้โซฮานะฮะคือเป็นสายฮินดูพราหมณ์ฮินดูครับ
กราบอัญเชิญบรมครู เสด็จมาประทานพรลูกหลานจะได้ทำการถวายสิ่งของณบัดนี้ขออัญเชิญครูพ่อแก่ครูแม่เฒ่าครู108พระองค์จงเสด็จมาเข้ารับรักษารับเครื่องสักการะบูชาเถิดโภคังโหติชยาสะจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธาสัพพระ
สุขะตังเมสาธิโกมังสุเรโสปะสุสุปิอัทสิปิกุวิสิโวกุโกกะโกนามามิหัง พระพุทธังแผงฤทธิ์พระพุทธเจ้าให้ประสิทธิ์ประสิทธิ์ด้วยคุณพระพุทธังพระธรรมังแผงฤทธิ์พระธรรมเจ้าให้ประสิทธิ์ประสิทธิ์ด้วยคุณพระธรรมังพระสังฆังแผงฤทธิ์ พระสังฆเจ้าให้ประสิทธิ์ประสิทธิ์ด้วยคุณพระสังฆังอิติปรมิตติงสาอิติสัพพัญญูมาคตาอิติโพธิมนุปโต
ครูเลขและครูยันครูว่าและครูยาครูตำรับและครูตำราครูเวทมนต์ดลคาถาครูนโมกอคอและกอกาครูอักขระของไทยจนจบหมดที่ข้าพเจ้าได้เล่าเรียนศึกษามาข้าพเจ้าขอเชิญครูบาธิบาทั้งหลายนั้นเชิญมาชุมนุมพร้อมกันณสถานที่อันเป็นมงคลที่นี้สิทธิกิจจังกิจจานุกิจกรณียกิจจงเสร็จสมอย่าค้างขัดข้องแรมนาเรมาสิทธิกำลังซึ่งบำเพ็ญการงาน พดุงเพื่อบำรุงรักษาอย่าเลิกอย่าโรยช้าสิทธิได้พันเธอแลนาสิทธิการิยะตถาคโตประสันเพชรเผด็จมารมอดชั้นใดปลอดภัยแพ้วคลาดแคล้วพ้นภัยพานฉับพลันเทิน
วังเอเตนะสัจวัชเชนะสาวัง โหนตุเต โหนตุเม ชัยมังคะลังทุกท่านเทินเชิญโต โพลังเกสีเสปตวิโป อภิเสเก สาพุทธานังอาภาภาโตปโมทติสุนัขขัตตังละสุมังคลังละสุปะภาตังละสุหุทิตังสุขโนสุมโหโตจะสุยีทังตังมาจาริสุปทักทินังกายกรรมังวาจากรรมังปทักทินังปทักทินังมโนกรรมังปณิทิเตปทักทินาปทักทินานิกัตตวานลพันตาเท บุญใดที่ข้าพระเจ้าพากันคิดทำกรรมดีใดทั้งหลายที่ข้าพระเจ้าได้คิดก่อยอขึ้นแล้วในครั้งนี้ขอภูมิทั้งเก้าโดยเฉพาะพระแม่ธรณีพร้อมกับเหล่าเทพพรหมผู้เอื้ออารีจงได้เมตตาเสด็จมารับกองบุญจากลูกจากหลานแล้วอุทิศส่วนกุศลนี้หมายหาเจ้าหนี้เจ้าสินเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายขอจงได้เมตตามารับจากข้าพร้อมกันณบัดนี้ซะด้วยเถิน ยะถาวาริวหาปุราปาเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังโอกปติอิชิตังปฏิตังตุยหังคิปเมวะสมิชันตุสัพเพปุเรนตุสังฆปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติระโสยะทัง ดวงจิตวิญญาณของลูกหลานทั้งหลายมีนามชื่อว่า หากแม้ว่าพัดไปสู่อยู่ยังณที่ใดขอธาตุทั้งสี่จงได้เมตตากลับเข้าสู่ยังณเกศาโลมานะขาทันตาตะโจของลูกหลานด้วยเถิน นี่ถือว่าเป็นวันอมุตตโชค โตกใบนี้เรียกกันว่าโตกไม้จันทร์ ขันใบนี้เรียกกันว่าขันไม้แก้วได้มาแล้วเลยตกแต่งบายสีจะได้ทำพิธีเรียกเอิ้นเชิญหาว่าขวัญของท่านประธานอยู่เบื้องหน้าจะหลุดลอยออกจากกายาไปสู่ยังณที่ใดข้าพระเจ้าจะเรียกใส่กลับเข้ามาสาว่ามายื้อขวัญอาจารย์แอมศรีหราชพร้อมทั้งขวัญของผู้ที่ท่านได้ประกาศเป็นคู่พระคู่นางจงได้เมตตาส่วนขวัญของท่านใดที่พัดออกจากกายสังขารไปสู่ยังณทิศบูรพานครนั้นยังไม่ได้กลับเข้ามาก็ขอให้กลับเข้ามาสาว่ามายื้อขวัญเอ๋ย
ตอนนี้เราอยู่กับลูกศิษย์ของสำนักอาจารย์ศรีราชหมื่นยันนะฮะเดี๋ยวเราจะมาสอบถามทีละคนเลยว่าทำไมถึงมาเป็นลูกศิษย์ที่สำนักนี้ครับ
ครับก็เบื้องต้นเนาะก็คือเราเป็นคนนับถือศาสตร์พวกนี้อยู่แล้วในการสักยันต์นะครับแล้วพอดีสำนักสักยันต์ศรีหราชหมื่นยันต์เนี่ยเขาในด้านความเมตเกี่ยวกับยันเมตตายันครูอะไรเงี้ยครับแล้วยันหนุนดวงนะครับแล้วเราคือที่ความเคารพอะเนาะ
ครับ
เราก็เลยบอกว่า ดูแล้วเฮ้ยอาจารย์เขาดีเขาไม่ได้เวอร์หรูอลังการอะไรอย่างเงี้ยด้วยทำให้ลูกศิษย์ทุกคนเข้าใจถึงแก่นแท้ของในศาสตร์นี้ด้วย
อ๋อครับผมและอย่างคุณปั๊กอะครับทำไมถึงมาเป็นลูกศิษย์ของสำนักอาจารย์ศรีราชหมื่นยันอาจารย์แอมศรีพรหมยานครับ
ก็เหมือนกับว่าชะตามากกว่าครับทำให้ได้มาเจออาจารย์ทั้งสองครับ
ครับ
ได้มาสักกับอาจารย์แล้วชีวิตพลิก
อ๋อครับผม
ดีขึ้น ก็เลยนับถือท่านมาเรื่อย
ตอนนี้อยู่กับสำนักมาประมาณ
5 ปีครับ
5 ปีแล้วอย่าง
ผมก็4 ปี
อ๋อ4 ปีแล้วนะครับผม
และนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของมนต์เสน่ห์ไหว้ครูเทพ ของสำนักสักยันต์คุ้มเศรษฐีหมื่นยันต์ที่ช่วงเช้ามีการทำพิธีไหว้ครูและขอขมากรรมต่อบิดามารดาและครูบาอาจารย์และจริงๆแล้วมันก็เป็นพิธีของคนไทยที่สืบทอดกันมาแต่โบราณและเรายังโชคดีที่ได้พ่อพราหมณ์ฉลองจารกัณหาพราหมณ์ชื่อดังระดับประเทศมาประกอบพิธีและให้พรถือว่าเป็นสิริมงคลของผู้ที่อยู่ในพิธีนี้
จะมีการบูชาของเทพเจ้าทางฝ่ายทางด้านพราหมณ์ฮินดู สิบนิ้วข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายจะขอเจริญพระพุทธคุณอันประเสริฐแห่งเทพเทวดาระองค์บรมครูพันธุงนรินทังปาริตานุภาโวสัทธารคตุเต ละโอมภริตวานเมตังสเมตาภทันตา อวิคิตาจิตาปริตังพนันโตสังเคกาเมจโลเปคิริสิขรตเตจันตริเควิมาเนม นะโมนะมะ วัสสปินายกนะโมนะมะ กนปฏิปาปาโมริยา